Good morning and welcome to Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
I think what we've been talking about this week is absolutely important.
ผมคิดว่าสิ่งที่เรากำลังแบ่งปันกันในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญจริงๆเลยนะครับ
Moving from religion to Christ.
การย้ายตัวเองออกจากหลักของศาสนาและนำตัวเองเข้ามาอยู่ในการงานของพระคริสต์นะครับ
Breaking free from the religious spirit
ซึ่งเป็นการที่จะทำให้เราเองเนี่ยหลุดพ้นออกมาจากวิญญาณที่เคร่งศาสนา
and becoming more and more Christ-centered in every aspect.
แล้วก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตโดยให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางได้ในทุกๆด้านเลย
Even the Holy Spirit,
แม้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เองนะครับ
He wants us to be more Christ-centered and not religious.
พระองค์เองก็อยากจะให้เราเนี่ยมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางมากกว่าที่จะไปเคร่งศาสนา
Because Jesus said this,
เพราะพระเยซูเองได้บอกไว้ ว่า
when the Holy Spirit comes, He will glorify me.
เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาพระองค์เองก็จะถวายเกียรติแด่เรา
The Holy Spirit comes to point us to Christ.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเพื่อที่จะชี้ให้เราเห็นพระคริสต์นะครับ
Think about that.
อยากจะให้คุณลองคิดดูดี
And so it's possible
ๆก็เป็นไปได้นะ ครับ
that we can turn Christianity and even good things in our Christian life into a religious thing.
ที่เราอาจจะเปลี่ยนการเป็นคริสเตียนหรือว่าสิ่งดีๆที่เราทำในชีวิตคริสเตียนนี่แหละให้กลายมาเป็นหลักของศาสนาก็ได้
We can turn prayer into something religious.
เราอาจจะทำให้เรื่องของการอธิษฐานกลายมาเป็นความเคร่งศาสนาก็ได้นะ ครับ
We can turn fasting into something religious.
หรือว่าเราอาจจะทำให้การอดอาหารของเราเนี่ยกลายเป็นหลักของศาสนา
You can take any Christian activity, which are good.
คือคุณสามารถจะเอากิจกรรมต่างๆที่คริสเตียนเนี่ยควรจะทำซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยมาทำได้นะครับ
But if we do it without understanding what Christ has done,
แต่ถ้าเราทำตามเพราะคิดว่าอ๋อต้องทำแบบนี้เพื่อพระเจ้าจะอวยพรแต่ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่พระคริสต์ทำให้กับเราเลย
we become religious.
เราก็จะกลายเป็นคนที่เคร่งศาสนา
Let's look at the key text, Colossians 2:8 again.
ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นะครับโคโลสีบทที่2ข้อ8
Paul, it's a warning here. Paul says, beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit according to the tradition of man, according to the basic principles of the world, and not according to Christ.
จริงๆตรงนี้เป็นคำเตือนนะครับให้เรามาดูกันว่าเปาโลเนี่ยได้เตือนว่ายังไงนะครับเขาบอกว่าจงระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดทำให้ท่านตกเป็นเหยื่อด้วยหลักปรัชญาและด้วยคำล่อลวงอันเหลวไหลตามตำนานของมนุษย์ตามวิญญาณต่างๆแห่งสากลจักรวาลไม่ใช่ตามพระคริสต์
<laughs> I'm telling you, in the world that we live in,
ผมเองก็อยากจะบอกคุณแบบนี้นะครับว่าในโลกที่เราอาศัยอยู่
there are so many Nice sounding things.
มันก็มีสิ่งดีๆมากมายที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันดีนะ
But if you actually look at it from God's point of view,
แต่ถ้าคุณมองดูสิ่งต่างๆเหล่านั้นจากมุมมองของพระเจ้า
they actually end up deceiving you and turning you away from the answers God has for you in Christ.
คุณก็จะเห็นว่าจริงๆสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะหลอกคุณหรือว่าดึงคุณออกห่างจากสิ่งที่เป็นคำตอบหรือทางออกที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้
In the mind of God,
เพราะว่าในความคิดของพระเจ้า
Christ is the answer.
พระคริสต์คือคำตอบเดียวเท่านั้น
Right? There is no answer from God outside of Christ.
ไม่มีคำตอบใดที่มาจากพระเจ้าแล้วจะอยู่นอกพระคริสต์นะครับ
The word philosophy in itself is a good, good word.
จริงๆคำว่าปรัชญาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดี
Because philosophy basically means a way of believing.
คำว่าปรัชญาหมายถึงว่ามันเป็นแนวความคิด
And if a philosophy is based on what Christ has done, it's good.
แล้วถ้าหลักปรัชญาของเราเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่พระคริสต์ทำแล้วก็จะเป็นแนวความคิดที่ดี
Tradition in itself is not a bad thing.
หรือว่าประเพณีต่างๆก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีหรอกนะครับ
Tradition is something we do and pass it on from generation to generation.
ประเพณีหรือว่าธรรมเนียมก็คือสิ่งที่เราทำกันและเราก็ถ่ายทอดลงไปสู่คนหลายๆรุ่นนะครับ
There's nothing wrong with that.
มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดเกี่ยวกับตรงนี้เลย
But if it's not founded on Christ,
แต่ถ้าประเพณีหรือธรรมเนียมเหล่านั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของพระ คริสต์
then it's powerless, it's meaningless.
มันก็คงไม่มีประโยชน์และมันก็จะไม่มีพลังที่จะช่วยอะไรเราได้
Principles in itself is not bad.
พูดถึงตัวหลักการเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายนะครับ
If principles are based on what Christ has done for us, it's a good thing.
ถ้าหลักการตรงนั้นอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่พระคริสต์ทำให้กับเราก็ถือว่าเป็นหลักการที่ดีมาก
<laughs> Think about this.
อยากให้คุณลองคิดดูนะครับ
In the world that we live in today,
ในโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวัน นี้
there are superstitions.
มันก็จะมีเรื่องของการเชื่อโชคลางของขลังอะไรต่างๆนานา
There's nothing to do with Christ.
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่เกี่ยวอะไรกับพระคริสต์ เลย
And yet people believe in these things.
แต่ผู้คนก็มักจะหลงเชื่อในสิ่งเหล่านี้
Certain number is a bad luck.
เขาก็จะบอกว่าตัวเลขบางตัวมันไม่ดี
Certain thing, certain color is a bad luck.
หรือว่าสีบางสีเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่โชคร้าย
Certain position of your furniture in the house can bring bad luck.
หรือว่าการวางตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของคุณบางจุดมันอาจจะทำให้คุณโชคร้ายขึ้นมา
<laughs>
ได้
It sounds so good to some people.
คือมันก็ฟังดูดีสำหรับบางคน
But God takes no pleasure in these things.
แต่พระเจ้าก็ไม่ได้รู้สึกว่าชอบใจในสิ่งเหล่านี้เลย
Because our answers are in Christ.
เพราะว่าคำตอบของเราอยู่ในพระคริสต์
Our blessing is in Christ.
พระพรของเราก็อยู่ในพระคริสต์
Our freedom is in Christ.
เสรีภาพของเราก็อยู่ในพระคริสต์
Our authority over evil things is in Christ.
สิทธิ ที่อำนาจของเราที่อยู่เหนือสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดก็อยู่ในพระคริสต์
Just because you reposition your furniture does not mean that you're free from evil powers.
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์ของคุณแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะหลุดพ้นจากอำนาจของวิญญาณชั่วนะครับ
Actually, it's Jesus that defeated the kingdom of darkness.
เพราะว่ามีแต่พระเยซูเท่านั้นนะครับที่ปราบอาณาจักรแห่งความมืดให้พ่ายแพ้ไปแล้ว
So when we build our faith in Christ,
เมื่อเราเสริมสร้างความเชื่อของเราขึ้นในพระคริสต์
we overcome evil powers in the world.
ก็ทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะอำนาจความชั่วร้ายในโลกนี้ ได้
So you see what I'm saying?
คุณพอจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดใช่ไหมครับ
That according to God,
เพราะว่าถ้าเราดูจากพระเจ้าแล้วอะ
everything must be based on what Christ has done and who Christ is.
ทุก สิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่พระคริสต์ทรงเป็นใครและพระองค์ทรงทำอะไรสำเร็จแล้ว บ้าง
And really, Christ wants us to move from religion to Christ-centered life.
และพระคริสต์เองก็อยากจะให้เราย้ายออกมาจากความคิดที่เคร่งศาสนานะครับแล้วก็มาดำเนินชีวิตแบบมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางดีกว่า
And we've been talking about 5 truths we must understand to make this transition in our lives.
เราก็ได้พูดถึงความจริงนะครับ5อย่างที่จะช่วยให้เราเนี่ยย้ายออกมาจากความเคร่งศาสนาแล้วมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิต
Because even as Christians,
เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนแล้ว เนี่ย
we may be busy doing Christian things on the outside.
เราก็อาจจะยุ่งอยู่กับการทำสิ่งที่เรียกว่าคริสเตียนต้องทำกันมากมาย
We attend church,
เราก็ไปโบสถ์นะครับ
we pray, we fast,
เรา อธิษฐานเราอดอาหา ร
we go to cell group,
เราไปร่วมในกลุ่มเซลล์
we get involved in missions, and
เราก็มีโอกาสไปทำภารกิจนอกสถานที่บ้าง
all these things are not wrong in themselves.
คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีและไม่ควรทำนะ ครับ
But if we do these things without understanding who Christ is and what he has done for us at the cross,
เพียงแต่ว่าถ้าเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปด้วยความที่เราก็ไม่เข้าใจเลยว่าตอนนี้เนี่ยพระคริสต์เป็นใครให้กับเราเราเป็นใครในพระองค์และพระองค์ทำอะไรสำเร็จแล้วบ้างบนกางเขน
this becomes just religious activities that has no power in our lives.
มันก็จะเป็นการทำสิ่งต่างๆนี้ตามประเพณีตามหลักของศาสนาด้วยกำลังของเราและมันก็จะไม่ได้ส่งผลดีอะไรในชีวิตของเราเลย
It does not help you enjoy the presence of God.
แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยคุณมีความสุขกับการทรงสถิตของพระเจ้าได้
Experience the peace of God
หรือว่าได้รับประสบการณ์กับสันติสุขของ พระเจ้า
and experience the freedom that Christ has purchased for you.
หรือว่าได้รับอิสรภาพหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับเสรีภาพที่พระคริสต์จ่ายราคาชดใช้ให้คุณ
So I want to talk to you about the last one today.
วันนี้ผมก็อยากจะแบ่งปันอันสุดท้ายแล้วนะครับ
A truth that you must understand to move from religion to Christ.
ก็เป็นความจริงอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเมื่อคุณเข้าใจแล้วมันจะเป็นการช่วยคุณเนี่ยให้ย้ายออกจากหลักของศาสนาแล้วมามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางเลย
Which is turn from ritual to faith.
ความจริงอันนี้ก็คือเราเนี่ยจำเป็นต้องหันหลังให้กับพิธีกรรมและหันหน้าเข้าสู่ความเชื่อ
Turn from ritual to faith.
หันหลังจากพิธีกรรมและหันหน้าเข้าสู่ความเชื่อ
Now, I want you to hear my heart.
ผมอยากจะให้คุณได้ยินสิ่งที่เป็นหัวใจของผมจริงๆนะ
Okay.
ครับ
I'm not saying that we should stop doing every Christian activity.
ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหยุดทำกิจกรรมทุกอย่างของคริสเตียนไปเลยไม่ใช่นะครับ
No, there are instructions in the scriptures concerning what we ought to do.
เพราะว่า ในพระคัมภีร์เองเนี่ยก็ได้สอนเรานะคะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันที่เราจะต้องทำคือยังไงเราก็ต้อง
Of course, we need to pray.
อธิษฐาน
Of course, we need to attend church.
เราก็ยังต้องไปโบสถ์นะ ครับ
Of course, we need to do, mission work.
เราก็ต้องทำภารกิจรับใช้ของพระเจ้า
Of course, we need to do all these things. Of course, we need to take communion.
เราก็ต้องรับมหาสนิทเรายังต้องทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายแหละที่พระคัมภีร์สอนเรา
These are good Christian activities.
เพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่คริสเตียนควรทำนะครับ
But if these things are just rituals,
เพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยแนวความคิดว่ามันคือพิธีกรรมที่เราต้อง ทำ
but it does not come from faith in the heart,
แต่มันไม่ได้ทำออกไปจากความเชื่อในสิ่งเหล่านี้ในใจของเราเลย
then these things will just become dead rituals.
สิ่งเหล่านี้เราก็เหมือนกับว่าเป็นการกระทำแค่ภายนอกอ่ะมันก็จะไม่ได้เกิดผลดีอย่างที่ใจเราคาดหวังเอาไว้
Now we know this,
เราก็รู้ใช่ไหมครับ
that just attending church cannot set you free.
ว่าแค่การไปโบสถ์เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าจะเป็นตัวรับประกันว่าคุณจะเห็นชีวิตที่เป็นอิสระเกิดขึ้น
You can go to a church where they teach religion and not Christ.
คุณอาจจะไปโบสถ์ที่เขาสอนแต่หลักของศาสนาแต่ไม่เคยมีพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
And you may be very committed to attending.
แล้วคุณเองก็เป็นผู้หนึ่งเลยอ่ะที่ทุ่มเทต่อการไปโบสถ์ มาก
But if you're not hearing the teaching of Christ,
แต่ถ้าคุณไม่ได้ยินการสอนเรื่องของพระคริสต์หรือพระคริสต์เป็น ศูนย์กลาง
and faith is not working,
แล้วความเชื่อมันก็ไม่มีโอกาส ทำงาน
then it's not going to help.
มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยเห็นผลที่ดีในชีวิตได้
You can pray as a duty,
คุณก็อธิษฐานเป็นเพราะรู้สึกว่าอ๋อเป็นคริสเตียนต้องอธิษฐานมันเป็นหน้าที่ของ เรา
but if it's not coming from heart faith,
แต่มันไม่ได้ออกมาจากใจที่อยากอธิษฐานหรือว่าเราเชื่อในพลังของคำอธิษฐานของเรา
then it's powerless.
มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นในการกระทำตรงนั้น
Because every religion prays.
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคนที่นับถือศาสนาอื่นๆเขาก็อธิษฐาน
Just because somebody is praying does not mean that it's coming from faith.
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเห็นใครเนี่ยอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาจะอธิษฐานด้วยความเชื่ออย่างถูก ต้องนะครับ
It can be just trying to fulfill a duty.
มันอาจจะเป็นการที่คิดว่าอ๋อเป็นคริสเตียนต้องอธิษฐานเนาะฉันจะต้องทำหน้าที่วันนี้ให้เสร็จไปก่อน
You can even serve God.
คุณอาจจะรับใช้ พระเจ้า
But if it's not coming from faith,
แต่ถ้าไม่ได้ออกมาจากความเชื่อ
there's no fruit.
มันก็จะไม่มีผลนะ
You see, what makes Christianity work
สิ่งที่ทำให้การเป็นคริสเตียนได้ผล ดี
and what makes Christian activities work
แล้วสิ่งที่ทำให้กิจกรรมต่างๆของคริสเตียนเนี่ยเกิดผลดี
is heart faith.
ก็คือการทำด้วยความเชื่อในใจ
It's the same with communion.
ก็เหมือนกันกับเรื่องของมหาสนิท
You can turn communion into a ritual,
คุณอาจจะ นำเรื่องของการรับมหาสนิทไปเป็นพิธีกรรมก็ได้นะ
If you're not doing it with revelation and faith.
ถ้าคุณไม่ได้รับมหาสนิทออกไปด้วยการเปิดเผยความจริงหรือว่าความเชื่อในสิ่งนั้น
Did you know that you can even do ministry without faith?
คุณก็สามารถทำงานรับใช้โดยไม่มีความเชื่อได้นะ
And there's no power there.
แล้วคุณก็จะเห็นว่ามันไม่มีพลังอะไรเกิดขึ้น เลย
And so we must move from ritual to faith.
เราก็ควรจะย้ายตัวเองออกมาจากพิธีกรรมนะครับ แล้วก็หันหน้าเข้าหาความเชื่อดีกว่า
Not just doing Christian things,
ไม่ใช่ว่าทำสิ่งต่างๆของคริสเตียน
but coming from faith.
ด้วยพิธีกรรมด้วยหลักการ แต่ว่าทำทุกอย่างด้วยความเชื่อ
So we have to develop our faith.
เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาความเชื่อของเราด้วยนะครับ
In Hebrews 9:14, it says,
ในฮีบรูบทที่ 9 ข้อ 14 นะครับ ได้บอกว่า
"How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, cleanse your conscience from dead works to serve the living God?"
พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงถวายพระองค์เองแด่พระเจ้าโดยพระวิญญาณนิรันดร์ให้เป็นเครื่องบูชาอันปราศจากตำหนิก็จะทรงชำระได้มากยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดเพื่อให้จิตใจของคนที่หมกมุ่นในการประพฤติที่นำไปสู่ความตายหันไปรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่
The Jewish people were always busy with their rituals.
เพราะว่าคนยิวเนี่ยเขาจะยุ่งอยู่กับการทำตามพิธีกรรมของเขาตลอดเวลาเลย
While ignoring what Christ has done for them.
แต่เขาเองก็ไม่ได้สนใจกับสิ่งที่พระคริสต์ทำให้กับเขา
They don't have faith in what Christ has done for them.
เขาไม่ได้มีความเชื่อในสิ่งที่พระคริสต์ทำให้กับเขา
And because of that,
และเป็นเพราะเหตุผล นี้นี่เอง
the scripture here says it's dead works.
พระคัมภีร์ตรงนี้จึงบอกว่าเป็นการประพฤติที่นำไปสู่ความตายก็คือมันไม่เกิดผล
It is works,
มัน
but it's dead.
ก็ยังมีการประพฤติแหละแต่ว่ามันไม่เกิดผลดีไง
This works keeps us busy,
การประพฤติตรงนี้ทำให้เราเหมือนมีอะไรทำตลอดแหละ
but produces no fruit
แต่มันไม่ได้เกิดผลดีๆอย่างที่ใจเราต้องการ
because it's not based on faith in Christ.
เพราะมันไม่ได้เป็นการประพฤติที่อยู่บนพื้นฐานความเชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ ทำ
So our conscience, our belief system must be cleansed from dead works.
จิตสำนึกหรือว่าระบบความเชื่อของเราจะต้องได้รับการชำระจากการประพฤติที่ไร้ ผล
And we must grow in our faith in what Christ has done.
แล้วเราควรจะเติบโตมากขึ้นในความเชื่อในเรื่องของการที่พระเยซูคริสต์ทำทุกอย่างสำเร็จแล้วให้ กับเรา
When we do everything from the standpoint of faith,
เมื่อเราทำทุกอย่างออกไปจากความเชื่อในการงานที่เสร็จแล้ว
that's when it's powerful.
เราก็จะเห็นพลังเกิดขึ้นจากทุกอย่างที่เราทำเลย
Our church attendance,
ไม่ว่าจะเรื่องของการไปนมัสการที่คริสตจักรเป็นประจำ
our serving God,
การรับใช้ พระเจ้า
our going to cell group,
การไปร่วมกับกลุ่มเซลล์
our prayer,
การอธิษฐาน
our giving,
การ ถวาย
when everything is birthed from faith,
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำออกไปจาก ความเชื่อในใจเรา ไง
There will be great fruit and power.
เราก็จะเห็นทั้งผลแล้วก็พลังอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้น
Amen.
เอ เมน
And so let's learn, brothers and sisters,
ก็อยากที่จะหนุนใจให้พี่น้องทุกๆคนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
to not be religious,
ที่อย่าเป็นคนเคร่งศาสนาดี กว่า
but to be Christ-centered.
แต่ให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตโดยการมีจิตสำนึกถึงพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง เสมอ
And I hope that this has been a blessing to you this week.
ผมก็หวังว่าทั้งสัปดาห์นี้นะครับ ความจริงที่เราแบ่งปันกันไปจะเป็นพระพรกับคุณนะครับ
Well, we pray that you'll have a wonderful weekend. We'll see you again. God bless you.
เราขออธิษฐานนะครับว่าคุณจะมีความสุขมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดนี้นะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเลยนะครับ